ป่าในโลกยูกิโอจะมีอะไรอยู่บ้างไปดูคลิปนี้กันครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับก็มาด้วยของ keyword คำว่าป่านั่นเองนะครับผมซึ่งก็ออกเป็นแนวป่าอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะมีเป็นอะไรบ้างแห่งป่าอะไรพวกนี้ก็รวมๆกันไปเลยเนาะเพราะว่าคำ keyword อันเนี้ยมันก็ไปใน2ทางได้เนาะที่แปลจากภาษาญี่ปุ่นด้วยคำว่าป่าตรงๆเลยนะครับแล้วก็จะมีคำว่า forest ในภาษาอังกฤษที่สามารถแปลว่าป่าได้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งบอกก่อนนะครับว่ามอนสเตอร์ที่มีคำว่าป่าอยู่ในชื่อในเชิงของซีรีส์เนี่ยมีค่อนข้างเยอะเนาะอย่างเช่นตัวอย่างที่ผมทำลัดคิวไปก่อนหน้านี้นะครับคือสัตว์ศักดิ์สิทธิ์แห่งพงไพรใช่ไหมไอ้พวกนั้นก็มีคำว่าป่าอยู่ในชื่อนะครับผมแต่ว่าก็เปลี่ยนคำเป็นคำว่าพงไพรอะไรแบบนี้ก็ว่าไปนะแล้วทีนี้ก็จะมีพวกป่าดำป่าขาวอะไรพวกนี้ด้วยนะครับซึ่งป่าดำป่าขาวไม่มีในคลิปนี้นะครับเพราะว่าอันนั้นมันดูจะเป็นกลุ่มเป็นก้อนที่สามารถทำเป็นพวกแบบคล้ายๆจะซีรีส์ของมันได้อีกทีนึงอะไรแบบนี้ด้วยนะครับก็เอาแบบป่าเพียวๆนะครับถ้าอย่างจะมี adjective ของป่าสักหน่อยนึงก็ออกแนวป่าลึกอย่างเงี้ยพอได้นะครับผมโดย step เดิมของเราเช่นเคยนะครับผมก็นอกจากป่าขาวป่าดำแล้วก็จะไม่มีป่าซีรีส์อื่นๆด้วยนะครับเอาเป็นป่าเพียวๆที่ท่านผู้ชมสามารถเอาไปจัดเล่นกับพวก deck นู้น deck นี้ตามที่ผู้ชมฟังเอฟเฟกต์แล้วเห็นสมควรนะครับผมเดี๋ยวนี้เราก็ไปดูกันว่าการ์ดที่มีคำว่าป่าอยู่ในชื่อนะครับผมจะมีทรงไหนเป็นสัตว์นู่นสัตว์นี่อะไรยังไงไหมหรือจะมีมอนสเตอร์ออกแนวสยองขวัญยังไงบ้างนะครับผมมาเริ่มที่ใบแรกเลยครับผมใบนี้คือซากศพแห่งผืนป่าครับผมซากศพแห่งผืนป่าเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุมืดเผ่า undead level 3พลังโจมตี 1,000 ป้องกัน 900 การ์ดใบนี้นะครับผมในฐานะการ์ดเหลืองมันก็จะเขียนว่ามันเป็นผู้ที่ตื่นขึ้นมาจากความตายว่ากันว่าสมัยที่มีชีวิตนั้นมันเป็นผู้ที่เป็นใหญ่ในป่ามันจึงอาลัยอาวรณ์ที่จะกลับคืนชีพขึ้นมาในผืนป่านั้นๆและมอนสเตอร์ตัวต่อมามอนสเตอร์ตัวนี้คือผู้อาศัยในผืนป่าวูแดนครับผมผู้อาศัยในผืนป่าวูแดนเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่านักรบเลเวล3พลังโจมตี 900 ป้องกัน 1,200 การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็คือพลังโจมตีของมันจะเพิ่มขึ้น 100 คูณจำนวนมอนสเตอร์เผ่าพืชที่หงายหน้าอยู่บน field ครับแสดงว่าเป็นมอนสเตอร์ที่พลังโจมตีต่ำไปหน่อยนะครับเอฟเฟกต์คือแบบเพิ่มพลังทีละ100เท่านั้นเองนะครับสูงสุดก็รวม field เรา field ฝ่ายหนึ่งรวมสูงสุดบน field ของเราอีกฝ่ายหนึ่งก็สักประมาณ1,000นี่ก็เต็มกลืนแล้วนะครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือผู้เฒ่าแห่งป่าลึกครับผมผู้เฒ่าแห่งป่าลึกเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวล6พลังโจมตี 1,800 ป้องกัน 1,900 นะครับมันเป็นมอนสเตอร์ที่มีลักษณะเป็นแพะสีขาวอาศัยอยู่ในป่ามาตั้งแต่นับโบราณกาลรูปร่างของมันนั้นสื่อให้เห็นถึงความอาวุโสที่อาศัยอยู่ในป่ามาอย่างยาวนานเช่นกันครับและมอนสเตอร์ตัวต่อมาครับผมมอนสเตอร์ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครเคยเล่น Yu-Gi-Oh! Forbidden Memory ใน PS1 นะครับจะต้องรู้จักมันเป็นอย่างดีนะเพราะว่าถือเป็นมอนสเตอร์ที่อัญเชิญง่ายมากๆนะครับคือเจ้าราชามังกรดำแห่งป่าลึกครับราชามังกรดำแห่งป่าลึกเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุดินเผ่ามังกรเลเวล6พลังโจมตี 2,100 ป้องกัน 1,800 นะครับโดยที่ว่ามอนสเตอร์ตัวนี้ใช้มอนสเตอร์เผ่ามังกรทำการหลอมรวมกับมอนสเตอร์เผ่าพืชอย่างเงี้ยนะครับก็ได้มังกรพลังโจมตี 2,100 นี้มาใช้แล้วนะครับก็เป็นวิธีการอัญเชิญที่ค่อนข้างง่ายแล้วก็เป็นมอนสเตอร์ที่ทรงพลังสามารถทำให้เราเล่นได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะแต่ว่ายังไงก็ตามแล้วนะครับในยุคนี้มันนับว่าเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาเท่านั้นเนาะมันก็คงไม่ได้เอาไปใช้จริงได้ขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็จะเขียนว่ามันอาศัยอยู่ในป่าลึกเป็นมังกรที่สีดำทมิฬและมันกินต้นไม้เป็นอาหารครับก็ง่ายๆแค่นี้เลยเนาะและมอนสเตอร์ตัวต่อมามอนสเตอร์ตัวนี้ชื่อว่านายพรานแห่งป่า Yellow Baboon ครับนายพรานแห่งป่า Yellow Baboon เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวล 7 พลังโจมตี 2,600 ป้องกัน 1,800 การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันคือถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าที่อยู่บน field ของเราถูกทำลายจากการต่อสู้และถูกส่งลงไปสุสานเมื่อไหร่เราสามารถที่จะ remove มอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่า 2 ตัวที่อยู่ในสุสานของเราหลังจากนั้นอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้ครับและมอนสเตอร์ตัวต่อมาผู้เฝ้ายามแห่งป่า Green Baboon ครับผู้เฝ้ายามแห่งป่า Green Baboon เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวล 7 พลังโจมตี 2,600 ป้องกัน 1,800 นะครับดูทรงแล้วก็น่าจะเป็นเพื่อนกับตัวเมื่อกี้ได้นะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์ไม่ได้มีการโยงถึงกันแต่อย่างใดเนาะเอฟเฟกต์ของ Green Baboon ตัวนี้นะครับผมคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่บนมือหรืออยู่ในสุสานนะแล้วทีนี้มีมอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราเนี่ยถูกเอฟเฟกต์ของการ์ดทำลายลงสุสานไปเมื่อไหร่เราสามารถจ่าย life point 1,000 แล้วก็อัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือหรือจากสุสานลงไปบน field แบบพิเศษได้ครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือผู้ที่อาศัยอยู่ในป่าลึกครับผู้ที่อาศัยอยู่ในป่าลึกเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวล 8 พลังโจมตี 2,500 ป้องกัน 1,800 การ์ดใบนี้นะครับผมอย่างแรกเลยนะมันไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติได้ครับผมต้องอัญเชิญด้วยเอฟเฟกต์ของตัวมันเท่านั้นและเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้มีอยู่ 3 อย่างนะครับเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยคือเอามอนสเตอร์ที่อยู่ในสุสานของเราที่เป็นตัวธาตุมืดหรือธาตุแสง 1 ตัว remove ออกจากเกมแล้วก็อัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้ครับและตามด้วยเอฟเฟกต์ที่2นะครับผมตราบใดที่ field zone มีการ์ดอยู่ 2 ใบผู้เล่นอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์เล็งเป้ามายังการ์ดใบนี้ได้นะครับและเอฟเฟกต์ที่ 3 คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอีกฝ่ายหนึ่งทำลายลงสุสานไปเมื่อไหร่เราสามารถเอาการ์ดเวทมนต์ field 1 หรือ 2 ใบจากในสุสานของเราหรือจากที่ถูกรีมูฟออกจากเกมก็ได้เอา 1 หรือ 2 ใบนั้นกลับเข้าไปใน deck ของเราหลังจากนั้นปุ๊บเลือกการ์ดบน field ของอีกฝ่ายตามจำนวนที่เราเอากลับเข้าไปใน deck นั้นแล้วก็ทำลายการ์ดบน field ของอีกฝ่ายนั้นทิ้งไปครับผมมอนสเตอร์ก็จะประมาณนี้นะครับทีนี้ก็จะมาดูการ์ดเวทมนต์กันบ้างเนาะการ์ดเวทมนต์ใบแรกเลยนะครับผมการ์ดใบนี้คือป่าครับผม <laughs> นะครับ Forest นะ Forest นะครับผมเป็นการ์ดเวทมนต์ field ยุคคลาสสิกกันเลยนะมันเป็นการ์ดเวทมนต์ field ที่ว่าเมื่อเปิดใช้งานอยู่บน field zone ของเราแล้วเนี่ยพลังโจมตีป้องกันของมอนสเตอร์เผ่าแมลงเผ่าพืชเผ่าสัตว์ป่าแล้วก็เผ่านักรบสัตว์จะเพิ่มขึ้น 200 นะครับแล้วทีนี้การ์ดใบต่อมาป่าโบราณครับป่าโบราณเป็นการ์ดเวทมนต์ field เช่นกันนะครับโดยที่ว่าการ์ดใบนี้เมื่อเรามีการเปิดใช้งานแล้วถ้าเกิดว่าบน field มีมอนสเตอร์ที่ตั้งป้องกันอยู่ มอนสเตอร์ที่ตั้งป้องกันทั้งหมดนั้นน่ะจะต้องเปลี่ยนเป็นสภาพหงายหน้าตั้งโจมตีนะครับโดยตอนนั้นถ้าเกิดว่ามีมอนสเตอร์ reverse อยู่ด้วย effect reverse ก็จะไม่ทำงานนะครับตราบใดที่การ์ดใบนี้ยังหงายหน้าอยู่บน field zone แล้วมีมอนสเตอร์ใดๆก็ตามที่มีการประกาศโจมตีใน Battle Phase นั้นนะครับเมื่อ Battle Phase จบลงปุ๊บมอนสเตอร์ที่โจมตีนั้นจะต้องถูกทำลายไปด้วยครับผมโอ้โหเป็นป่าที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับผมตีเท่ากับตายอะไรแบบนี้เลยนะครับแต่การ์ดใบต่อมา Spiritual Forest ครับผม Spiritual Forest เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องใบนี้นะครับผมเอฟเฟกของมันก็คือมอนสเตอร์ที่เป็นเผ่าพืชเผ่าสัตว์ป่าเผ่านักรบสัตว์ป่าที่อยู่บน field ของเรา turn ละครั้งมันจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ครับซึ่ง3เผ่าเมื่อกี้ turn ละครั้งไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้แล้วก็ไม่ใช่ว่าเป็นเผ่าละครั้งนะครับผมถ้าเกิดว่าเราใช้เอฟเฟกต์นี้ครั้งหนึ่งแล้วใน turn นั้นถ้าเกิดว่ามีอีกเผ่าหนึ่งจะถูกโจมตีอย่างเงี้ยหรืออีกตัวหนึ่งจะถูกโจมตีใช่ไหมครับมอนสเตอร์ตัวนั้นจะถูกทำลายได้แล้วนะและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือเสียงคร่ำครวญแห่งผืนป่าครับเสียงคร่ำครวญแห่งผืนป่าเป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาการ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับผมเมื่อเรามีการใช้งานแล้วให้เลือกมอนสเตอร์1ตัวที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายแล้วทีนี้เปลี่ยนให้มอนสเตอร์ตัวนั้นกลายเป็นสภาพคว่ำหน้าตั้งป้องกันครับหลังจากที่เราใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้เสร็จแล้วให้เราเอาการ์ดเวทมนต์ field ที่อยู่บน field กลับขึ้นมือของเจ้าของได้ด้วยครับและการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายครับผม Closer Forest ครับ Closer Forest เป็นการ์ดเวทมนต์ field นะครับผมชื่อการ์ดใบนี้ก็ประหลาดอีกแล้วนะครับผมชื่อภาษาญี่ปุ่น Closer ชื่อภาษาอังกฤษ Closet อย่างนี้นะคือถ้าจะต่างกันแบบนี้ไม่ต้องต่างกันก็ได้นะครับสำหรับชื่อการ์ด2เวอร์ชันเนาะการ์ดใบนี้เป็นเวทมนต์ field นะครับโดยที่ว่าเมื่อเรามีการเปิดใช้งานแล้วการ์ดใบนี้หงายอยู่บน field ปุ๊บมอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น100คูณจำนวนมอนสเตอร์ที่อยู่ในสุสานของเรานะครับแล้วทีนี้เนี่ยตราบใดที่การ์ดใบนี้ยังหงายหน้าอยู่บน field ด้วยจะไม่มีการสามารถใช้การ์ดเวทมนต์ field ใดๆเพิ่มเติมจากการ์ดเวทมนต์ field ใบนี้ได้และนอกจากนั้นถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกทำลายไปนะครับใน turn นั้นก็จะไม่สามารถใช้การ์ดเวทมนต์ field ได้ด้วยครับผมเป็นการ์ดเวทมนต์ field ที่ก็ค่อนข้างมีเอฟเฟกต์การเล่นกับเวทมนต์ field ด้วยกันเองประมาณนี้เนาะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดป่าอะไรบ้างนะครับผมมีทั้งแบบว่าทรงป่าที่เป็นการ์ดเวทมนต์เลยนะครับมีหลากหลายป่าดีเหมือนกันนะที่ผมชอบมากมีเสียงคร่ำครวญจากป่าด้วยมีป่าโบราณนู่นนี่นั่นด้วยแล้วก็มีพวกมอนสเตอร์ทั้งหลายที่ก็ดูแล้วจะอาศัยอยู่ในป่ากันตามระเบียบนะครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับผมชอบป่าอันไหนบ้างคาดเดาไว้ว่ามีป่าอันไหนมั่งหรือเปล่าหรือถ้าเกิดว่าตกหล่นป่าไหนไปแล้วคอมเมนต์เสริมกันมาได้ก็คอมเมนต์กันมาได้เต็มที่เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ